ครับวันนี้ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันที่สวนสุพรรณอีกแล้วนะครับ นี่ก็มาถึง วันนี้ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูผลงาน จะเหลือ อะไรไว้ให้เราดูมั่งมันเพิ่งจะมาถึง กระรอกนะฮะมันจะ ไปแต่เดินไปดูซิว่ามันจะมีอะไรเหลือมั่ง ขนุนผมคงจะโดนกระเจาะไปหลายลูกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ดูว่ามีไหม อ๋อ อันนี้ยังไม่มีนะฮะ ยังไม่มีรอยเจาะ เดี๋ยวเดินไปดูต้นนู้นก่อน นั่น นี่ครับลูกน้องผมมันเจอตัวอะไรไม่รู้ ขุดอะไรอ่ะฮะ คือในนี้มันมีกระต่ายอยู่นะฮะ กระต่ายป่าเนี่ย นี่ครับ ยังไม่โดนนะครับอันนี้ยังไม่โดนเจาะ นี่ครับล่วงมาหนึ่งลูก อ๋อ นี่ โอ้ เรียบร้อยครับ ผลงานของกระรอก เจ็บๆช้ำๆเลยครับ โอ้โหหมดเลย อืม เจ้าของสวนเล่นซะแล้วครับ หมดแล้วต้นนี้ไม่มีเหลือ โอ้น้ำแห้งครับน้ำแห้งเดี๋ยววันนี้ต้องวิทน้ำ โอ้โห เล่นไว้พุนเลยครับพี่น้อง นี่ดู โอ้โห งามไส้เลย อ่า โอ้โหน้ำแห้งฝนไม่ตกเลยครับ มันทำท่าคึมๆ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ครับต้นนี้ จะเหลืออะไรให้เราดูไหม โอ้ นู่นครับ เดี๋ยวดู นี่นะฮะ ดูผลงานครับ นี่ครับ